อ้าวได้แล้วจ้า
จิววันนี้ปลาหมึกใครเขาเยอะไหมแบ่งมาให้เจ๊ยำสัก2ตัวสิลูกค้าสั่ง
ได้เลยเจนัทผมขัดไซส์ใหญ่ไว้ให้พี่สาวคนสวยโดยเฉพาะเลยครับ
ปากหวานนะเรานะ ถึงว่าสาวๆติดตึม วันนี้เห็นยายต้าเดินวนไปทางออฟฟิศเจ้าของตลาดอีกแล้วนะ ระวังตัวไว้หน่อยล่ะ เห็นว่ามันจะขอขยายที่เพิ่มอาจจะเบียดแพงนายนะเขาจะทำอย่างนั้น
ทำไม
แหมคุยอะไรกันอยู่จ้ะสองคนนี้สนิทสนมกันจังเลยนะทิว
จ้าวันนี้ควันปลาหมึกเธอเนี่ยมันลอยไปกวนลูกค้าโต๊ะมาล่าพี่จนหัวจ้ามกันใหญ่เลยนะจ้าควันปลาหมึกหรือกลิ่นความอิจฉามันเข้าตากันแน่
ปลาหมึกหรือกลิ่นความอิจฉามันเข้าตากันแน่
ตาที่ของทิวเขาก็อยู่ที่เดิมมาเป็นปีไม่เห็นใครจะมีปัญหาอุ้ยเจนะตาไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยตาแค่เป็นห่วงกลัวว่าถ้าเท่าแกมาเห็นแล้วเขาจะสั่งย้ายแพงทิวไปอยู่ท้ายตลาดที่
อุ้ยเจนะตาไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยตาแค่เป็นห่วงกลัวว่าถ้าเท้าแก่มาเห็นแล้วเขาจะสั่งย้ายแพงทิวไปอยู่ท้ายตลาดที่มันเงียบๆจ้าขอบคุณค่ะพี่ตาที่เตือน
ต้องมาสร้างภาพเลยต้า ฉันรู้นะว่าเธอไปเป้าหู เท่าแก่เรื่องที่ฉันล้างจานแล้วน้ำกระเด็นน่ะ เธออยากได้ที่ตรงนี้ไปวางตู้โชว์หมาล่า เพิ่มละสิ เจนัทก็พูดไป ต้าก็แค่ทำตามหน้าที่ผลเมืองดีของตลาด
เห็นไหมล่ะ มันจ้องจะเล่นงานเราจริงๆทิวแก อย่าไปยอมมันมากนะ เวลามันประจบเท้าแก่เนี่ยลิ้นพันกันถึงตาตุ้มเลยมั้ง ช้างเขาเถอะ
พี่นัทผมเชื่อว่าถ้าเราขายของดีไม่โกงใครเท้าแก่คง
เขาเถอะ
พี่นัทผมเชื่อว่าถ้าเราขายของดีไม่โกงใครเท่าแก่คงเห็นใจมาพี่กินปลาหมึกย่างร้อนๆก่อนจะได้ใจเย็นลง
เออ อร่อยจริงวะ แต่นายต้องระวังใยนั้นไว้นะ คนอย่างตาถ้าไม่ได้สิ่งที่ต้องการเขา
ผิวเห็นต้าเอาถังแก๊ส
ใหญ่มาวางขวางทางได้ไหมอย่าเกิดไฟอีกใจเย็นนะ เดี๋ยวเท่าแก่มาเดี๋ยวคุยกันฉันเตือนแล้ว
ไม่ยอมเก็บด้วยนะ
เท่าแก่คะขอโทษนะคะมีเรื่องอยากแจ้งค่ะว่าไงครับนัท
ตาฝั่งโน้นใช้ถัง
ทำไมทำนิสัยแบบนี้
ผมว่าคุณไม่ต้องมาขายที่ตลาด ผมอีกเลย ขอโทษค่ะ ขอโอกาสให้ฉันได้ไหม จะไม่ทำอีก
นะแผงส้มตำนั่นแหละแอบเสียบปะไปร้านหนูอีกแล้วนะเห็นไหมโอ้ยร้อนผมน้ำหน้าคนนิสัยไม่ดีจริงพี่นะ
ทำไม่ถึงพร้อมตบมือกูว่าแล้วคนนิสัย
ไม่ดีต้องโดนแบบนี้
ใช่พี่นะสมควรแล้ว เอาชิมดูเดี๋ยวเผ็ดไหมพอจะปรุงเพิ่มให้ขอบคุณครับไว้เดี๋ยวผมย่างปลาหมึกชุดใหม่ให้พี่เลยกินของกันแบบนี้